ก่อนได้รักได้เจอใคร ก่อนได้พบได้เจอใคร ตัวฉันเหงาเกินไป จนได้เจอได้เจอ ฉันคิดถึงเธอเกินไป และก็ห่วงเธอเกินไป มันไม่รู้ว่าเป็นไงตั้งแต่มีเธอมีเธอ ได้โปรดเธอคิด โปรดขยับมาสักนิด Baby my first kiss นี่แหละ my soulmate ล่ะแค่อยากให้เธอรู้ฉันนี่ไม่เจ้าชู้และไม่ยุ่งอุบายมุข มันจะเป็นที่ look ที่ไม่หล่อที่สุดแต่รักเธอที่สุดแล้ว โอ้เธอทำแบบนี้ใจฉันเริ่มจะสั่น โอ้เธอยิ้มแบบนี้ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวแววโปรดหยุดรังแกหัวใจดวงน้อยนี้ได้ไหม โอ้เธอเป็นแบบนี้ฉันว่ามันชักไม่ดี โอ้เรียกที่รักแบบนี้ฉันว่ามันชักจะถี่แล้ว ถ้าฉันแปลงร่างขึ้นมาตอน ก่อนได้รักได้เจอใคร ก่อนได้พบได้เจอใคร ตัวฉันเหงาเกินไป จนได้เจอได้เจอ ฉันคิดถึงเธอเกินไป และก็ห่วงเธอเกินไป มันไม่รู้ว่าเป็นไงตั้งแต่มีเธอมีเธอ โอ้เธอฉันพูดจริงๆแต่เธอไม่เข้ามามัน โลเลชีวิตที่น่าเบื่อมันกำลังลอยไปตามทะเล ชีวิตที่พร้อมจะตายไปกับความเหงา ไม่เคยจะเล่า เพราะไม่มีใครเล่า และฉันไม่เคยกินเหล้าเพราะไม่มีความเศร้ามีแต่ความเหงา โอ้โอ้โอ้เธอเป็นแบบนี้ฉันว่ามันชักไม่ดี โอ้เรียกที่รักแบบนี้ฉันว่ามันชักจะถี่แล้ว ถ้าฉันแปลงร่างขึ้นมาตอน ก่อนได้รักได้เจอใคร ก่อนได้พบได้เจอใคร ตัวฉันเหงาเกินไป จนได้เจอได้เจอ ฉันคิดถึงเธอเกินไป และก็ห่วงเธอเกินไป มันไม่รู้ว่าเป็นไงตั้งแต่มีเธอมีเธอ โอ้ yeah ฉันพูดจริงๆแต่เธอไม่เข้ามามัน โลเลชีวิตที่น่าเบื่อมันกำลังลอยไปตามทะเล ชีวิตที่พร้อมจะตายไปกับความเหงา ไม่เคยจะเล่า เพราะไม่มีใครเล่า และฉันไม่เคยกินเหล้าเพราะไม่มีความเศร้ามีแต่ความเหงา โอ้โอ้โอ้เธอเป็นแบบนี้ฉันว่ามันชักไม่ดี โอ้เรียกที่รักแบบนี้ฉันว่ามันชักจะถี่แล้ว ถ้าฉันแปลงร่างขึ้นมาตอน ก่อนได้รักได้เจอใคร ก่อนได้พบได้เจอใคร ตัวฉันเหงาเกินไป จนได้เจอได้เจอ ฉันคิดถึงเธอเกินไป และก็ห่วงเธอเกินไป มันไม่รู้ว่าเป็นไงตั้งแต่มีเธอมีเธอ ก่อนได้รักได้เจอใคร ก่อนได้พบได้เจอใคร ตัวฉันเหงาเกินไป จนได้เจอได้เจอ ฉันคิดถึงเธอเกินไป และก็ห่วงเธอเกินไป มันไม่รู้ว่าเป็นไงตั้งแต่มีเธอมีเธอ